สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาพูดเกี่ยวกับทุกสิ่งเกี่ยวกับการอักเสบนะคะ การอักเสบเนี่ยเกิดจากที่ร่างกายนะคะ มีการต่อต้านของมีคมที่ทำให้เกิดอาการบาดเจ็บนะ หรือว่าสารที่ก่อให้เกิดการระคายเคืองรวมถึงเชื้อโรคด้วยนะคะ เช่นตัวแบคทีเรีย ไวรัส เชื้อรา แล้วก็อื่นๆ บางครั้งเนี่ยร่างกายก็จะมีการตอบสนองต่อเซลล์ตัวเองนะคะ ก็เลยทำให้นำไปสู่โรคแพ้ภูมิตัวเอง ก็เกิดอาการอักเสบเกิดขึ้น อาการหลักๆในระยะสั้นนะคะ ก็คือจะมีอาการเจ็บปวด อาจจะเกิดต่อเนื่องนะคะ เมื่อมีการสัมผัสนะคะ หรือมีอาการแดง เกิดเมื่อเลือดนะคะ ไปคลั่งอยู่บนบริเวณนั้นเป็นเวลานาน การไม่ทำงานของอวัยวะหรือบางส่วนนะคะ อย่างเช่น ข้อเท้าหรืออะไรอย่างนี้นะคะ มีการติดขัดนะ เดินไม่ค่อยได้ หรือการไม่ได้กลิ่นของจมูกนะคะ รวมถึงมีอาการบวม อาการร้อนนะคะ เพราะว่าเลือดเนี่ยไปไหลเวียนตรงบริเวณนั้นมาก บางครั้งเนี่ยก็จะไม่เกิดอาการเหล่านี้ แต่ก็อาจจะมีอาการเหนื่อยหรือว่ามีไข้เกิดขึ้น อาการแบบนี้ที่เป็นระยะสั้นเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สาม วันจนถึง หก สัปดาห์นะคะ แต่ถ้าเป็นเรื้อรังเนี่ยอาจจะเชื่อมโยงไปกับเกิดเป็นโรคอื่น เช่น เบาหวาน โรคหลอดเลือด หัวใจ ภูมิแพ้ โรคถุงลมโป่งพอง รูมาตอยด์ งูสวัด แล้วก็อื่นๆนะคะ ปัจจัยที่เพิ่มความเสี่ยงของอาการอักเสบเรื้อรังก็คือมีอายุมากขึ้นนะคะ อ้วน อาหารที่ไม่ดีต่อสุขภาพ อาหารที่มีน้ำตาลสูง การสูบบุหรี่ ฮอร์โมนเพศลดลงนะคะ ความเครียด หรือการนอนมีปัญหา ซึ่งการรักษาในแบบระยะสั้นนะคะ ก็คือกลุ่มยาที่บรรเทาอาการปวด เช่น ยา เอ็นเซด นะคะ อันนี้ไม่ได้ลดที่สาเหตุนะคะ แต่เป็นการลดอาการบาดเจ็บ อาการบวมและไข้อื่นๆนะคะ อย่างเช่น ตัวยานาพ็อกเซน ไอบูโปรเฟน แอสไพริน แต่แอสไพรินเนี่ยไม่เหมาะกับเด็กเล็กนะคะ รวมถึงการบรรเทาปวดนะคะ อย่างเช่นกินพวกยาพาราเซตามอลนะคะ แต่ตัวเนี้ยจะไม่ได้ลดอาการอักเสบ รวมถึงยากลุ่มสเตียรอยด์นะคะ สเตียรอยด์เนี่ยเป็นกลุ่มที่ควรดูแลโดยแพทย์อย่างใกล้ชิดนะคะ เพราะว่ายาเนี่ยเมื่อใช้ระยะยาวก็จะมีผลข้างเคียงนะคะ และยาบางตัวก็มีการกดภูมิทำให้เกิดอาการเจ็บป่วยได้ง่ายถ้าเกิดมีการติดเชื้อนะคะ ส่วนสมุนไพรที่ช่วยลดอาการอักเสบนะคะ ก็คือขิง ขมิ้น ชาเขียว ใบไทม์ รวมถึง resveratrol ส่วนอาหารที่ต้านการอักเสบนะคะ ก็คือน้ำมันมะกอก อาหารที่มีกากใยสูง เช่น ผักเคล ผักขม บรอกโคลีนะคะ มะเขือเทศ ถั่วนะคะ อย่างเช่น วอลนัท หรือว่าแอลมอนด์นะคะ รวมถึงปลาที่มีไขมัน เช่น แซลมอน ปลาซาดีน ส่วนผลไม้นะคะ ก็จะเป็นกลุ่มพวกบลูเบอร์รี่ ส้ม แบล็คเบอร์รี่ สตรอเบอรี่ เชอร์รี่ นั่นเองค่ะ หวังว่าทุกคนนะคะ ที่ฟังมาถึงตรงนี้อาจจะนำประโยชน์ไปใช้ได้บ้างนะคะ อย่าลืมกดไลค์ แชร์ และ Subscribe ให้กันด้วยนะ